Aino ตัวละครแจกฟรีที่จริงๆแล้วเราอัพขึ้นมาแค่เลเวล 20 ก็สามารถเอาไปลง Abyss ได้แล้วนะครับ เพราะจริงๆแล้ว Aino ถูกออกแบบมาเพื่อแค่ให้เพิ่มลัคนาจันทร์ขึ้นอีกหนึ่งระดับนะครับ ในส่วนการแปะน้ำจะอยู่ในท่าไม้ตายนะครับ ซึ่งมีระยะเวลาต่อเนื่อง 14 วินาที แต่ว่ามี cooldown แค่ 13.5 วิหรือก็คือใช้ได้ตลอดนะครับ แล้วก็ใช้พลังงานธาตุน้อยด้วยนะครับ ท่าไม้ตายแบบปกติจะมี internal cooldown คือ 2.5 วิแบบทั่วไปนะครับ หรือก็คือสามารถทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุหรือแปะน้ำได้แค่ 5 ครั้งใน 1 รอบท่าไม้ตาย ส่วนแบบที่มี Nod-Krai ในทีม 2 ตัวหรือแบบจรัสแสงจะมี internal cooldown 1.8 วิหรือก็คือทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุหรือแปะน้ำได้ 7 ครั้งใน 1 รอบท่าไม้ตาย และการที่มี internal cooldown ต่ำกว่า 2.5 วิจะทำให้ตัวละครนั้นแปะธาตุได้เร็วกว่าตัวละครอื่นนะครับ แต่ว่าในเคสนี้คือนาฮิดะมี internal cooldown แค่ 1 วิ หัวก็เลยเป็นไม้ตลอดนะ ในส่วนของการอัพพรสวรรค์นะครับ ผมจะแนะนำให้ไม่ต้องอัพอะไรเลยปล่อยไว้ที่เลเวล 1 นี่แหละ ที่เลเวล 13 นะครับ damage กระสุนน้ำจะขึ้นไปเป็น 43% แค่นั้นเองนะครับ ส่วน skill ธาตุขั้น 2 ก็ขึ้นไปแค่ 400 นิดๆเองนะครับ เราจะเอา damage จากแค่ปฏิกิริยาธาตุนะครับ ซึ่งก็คือค่าชำนาญตรงนี้ แล้วก็เลเวลตัวละคร แต่ผมสายอินดี้นะครับ ก็ไม่อัพอะไรเลยทั้งสิ้นแค่เอามาแปะน้ำก็เพียงพอนะครับ ในส่วนของอาวุธนะครับ จะใส่เป็นฟื้นพลังงาน หรือจะใส่เป็นชำนาญธาตุก็แล้วแต่นะครับ ถ้าจะเอาเพิ่มพลังโจมตีก็มี 2 ชิ้นนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เพิ่มมาน้อย ส่วนอันนี้ก็มีเงื่อนไขว่าต้องโจมตีถูกศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า 30% นะครับ แล้วก็ถ้าเล่นกับทีมไม้ใช้ชิ้นนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนของ อาติแฟก นะครับ ใส่ได้ประมาณ 7 ชิ้นนะครับ ถ้านับไม่ผิดนะครับ ก็จะมีในส่วนของเซตนี้เลยนะครับ ที่ช่วยเพิ่มค่าชำนาญนะครับ แล้วก็ถ้าเล่นกับทีมไม้ใส่เซตนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้ No Base มาเพิ่มพลังโจมตีก็ได้นะครับInstructor ก็ใช้ได้นะครับ ได้ค่าชำนาญมาเป็น 120 เลย ถ้าใส่ไอตัวเนี้ยมี Aino ในทีมแค่คนเดียวมันให้มาแค่ 60 นะครับ แต่ว่า Instructor ให้มาเป็น 120 เลยนะครับ แล้วก็ Score of Hero อันนี้ได้ 12% นะครับ ที่เป็นโบนัสธาตุมานะครับ แล้วก็จริงๆไอตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับเพิ่มไอความเสียหายปฏิกิริยาประกายจันทร์ขึ้น 10% ตามเอฟเฟกต์ Gleaming Moon ของแต่ละตัวในทีมนะครับ แล้วก็จริงๆใช้ไอ้ Gilded Dream มาเพิ่มความเสียหายปฏิกิริยาธาตุก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะแนะนำมากกว่าที่จะใส่ Flower นะครับ เพราะว่า Gilded Dream เนี่ยได้ความเสียหายปฏิกิริยาธาตุมาหลากหลายแล้วก็เยอะกว่านะครับ ประมาณนี้สำหรับเรื่องเซต อาติแฟก นะครับ ผมได้บอกไอหัวไปหรือยังอะถ้วยเนี่ยใส่เป็นชำนาญไปเลยแน่นอนนะครับ แต่ผมยังไม่มีและเป็นสายอินดี้ด้วยจะใส่อะไรก็ได้นะครับ <laughs> ในส่วนของมงกุฎนะครับ ถ้าเล่นชาร์จจันทราก็ใส่อัตราคีความแรงคีไป หรือจะใส่เป็นชำนาญก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่เล่นชาร์จจันทราก็ใส่ชำนาญไปเลยนั่นแหละนะครับ ในส่วนของนาฬิกา ถ้าฟื้นพลังงานไม่ทันก็ใส่เป็นฟื้นพลังงานเข้ามา แต่ถ้าฟื้นพลังงานทันก็ใส่เป็นชำนาญไปนะครับ สายอินดี้เหมือนเดิมครับ ใส่อะไรก็แล้วแต่ <laughs> โอเค มาในส่วนของพรสวรรค์ที่เหลืออยู่นะครับ อันนี้ผมพูดไปหรือยังนะ น่าจะพูดไปแล้ว อ๋อ แล้วก็จะรีเกตธาตุน้ำทุกครั้งที่โจมตีโดนด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวยาวนะครับ ไปกันต่อดีกว่า ท่าไม้ตายของ Aino จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเท่ากับ 50% ของความชำนาญธาตุนะครับ อันนี้แล้วแต่เลยว่าจะอัพขึ้นมาเพื่อปลดล็อกไหม แต่ว่า 50% มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ 50% ประมาณ 500 ก็แล้วกันนะครับ ทำค่าชำนาญธาตุ 1,000 ได้มาแค่ 500 อ่ะนะ และก็อีกอย่างหนึ่งอ๋อ อันนี้พูดไปแล้วลัคนาจันทร์เพิ่มขึ้น 1 ระดับ อันสุดท้ายนะครับ แสดงตำแหน่งของพิเศษเฉพาะใน Nod-Krai บน minimap นะครับ อันนี้เปลี่ยนรูปลักษณ์เดี๋ยวค่อยพูดกันนะครับ กลุ่มดาวนะครับ ที่สำคัญจะมีแค่กลุ่มดาวที่ 1 นะครับ ที่ช่วยเพิ่มค่าชำนาญธาตุให้ตัวละครอื่นในทีม 80 หน่วยนะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มค่าชำนาญธาตุของ Aino 80 หน่วยด้วยนั่นแหละนะครับ อันนี้หลังจากใช้ skill ธาตุหรือท่าไม้ตายนะครับ กลุ่มดาวที่ 2 ในช่วงเวลาต่อเนื่องของท่าไม้ตาย หาก Aino อยู่ในทีมแต่ไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ เมื่อการโจมตีของตัวละครในทีม ที่เข้าร่วมการต่อสู้ในขณะนั้นโจมตีถูกศัตรูในบริเวณใกล้เคียง จะยิงกระสุนน้ำซึ่งสร้างความเสียหายน้ำวงกว้างใส่ศัตรูตัวดังกล่าวเพิ่มอีก 1 นัด เอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นได้ 1 ครั้งในทุก 5 วินาที กลุ่มดาวที่ 3 เพิ่มเลเวลท่าไม้ตายขึ้น 3 ระดับ กลุ่มดาวที่ 4 เมื่อ skill ธาตุโจมตีถูกศัตรูจะฟื้นค่าพลังงานธาตุให้ Aino 10 หน่วย โดยเอฟเฟกต์ฟื้นพลังงานนี้จะเกิดขึ้น 1 ครั้งในทุก 10 วินาที กลุ่มดาวที่ 5 เพิ่มเลเวลของ skill ธาตุขึ้น 3 ระดับ กลุ่มดาวสุดท้ายภายใน 15 วินาทีหลังจากใช้ท่าไม้ตาย ความเสียหายที่เกิดจากปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้างอกเงยชาร์จจันทรางอกเงยจันทราของตัวละครที่เข้าร่วมการต่อสู้ในขณะนั้น และอยู่ในบริเวณใกล้เคียงจะเพิ่มขึ้น 15% ถ้ามีเอฟเฟกต์ของลัคนาจรัสแสง เอฟเฟกต์ข้างต้นจะเพิ่มขึ้นอีก 20% จริงๆตัวนี้ก็ดีอยู่นะ แต่ว่ามันอยู่กลุ่มดาวที่ 6 เราไม่จำเป็นต้องฝืนเปิดมาถึงก็ได้นะครับ ในเรื่องการจัดทีมนะครับ จริงๆแล้วทีมไหนที่ต้องการการแปะน้ำก็ใส่ไปได้หมดนะครับสำหรับทีมนี้คือคนที่ไม่มีซิงชิวนะ เพราะว่า Aino เป็นตัวแจกฟรีนะครับ เอามาแทนซิงชิวได้นะครับ น้ำกับไม้ไม่ได้ใช้ค่าชำนาญอยู่แล้ว ทำเลเวลเท่านี้ไปก็ได้ คนที่เล่นชำนาญก็คือคนปิดปฏิกิริยาเปลี่ยนเป็น hyper bloom อย่างชิโนบุนะครับ ส่วนดีโอนาเนี่ยกลุ่มดาวที่ 6 เอามาแค่เพิ่มค่าชำนาญเข้าไปอีกนะครับ ในส่วนฝั่งของทีมนิรัวเราจะไม่เล่นคู่กับโลมานะครับ เพราะว่าโลมาเนี่ยถ้ามีตัวน็อตคลายในทีม 2 ตัวจะเป็นขั้นจรัสแสงนะครับ ทีมนิรัวเนี่ยต้องการขั้นแย้มแสงนะครับ มีแค่โลมาในทีมคนเดียวก็พอนะครับ หรือไม่ใส่โลมาเข้าไปเลยแบบนี้นะครับหาตัวเปลี่ยนก่อนนะครับ ใส่ไปแบบนี้เลย และในอนาคตทีมของฟรินซ์สำหรับคนที่ไม่ได้เปิดอินเนฟ่ามาใส่ Aino เข้าไปก็จะได้ลัคนาจรัสแสงเหมือนกัน สำหรับวิธีการเปลี่ยนรูปลักษณ์อุปกรณ์ของอินเนฟ่าและ Aino นะครับ เราต้องมาหาบอสเป็ดตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีให้แลกของนะครับ เราต้องเอาน็อตมาแลกนะครับ ซึ่งน็อตก็หาได้จากค่าความสัมพันธ์แล้วก็เขียนหน้ารู้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ quest นะครับ สำนักการออกแบบอะไรเนี่ยที่เป็น quest โลกนะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดเวิร์กช็อปนะครับที่จะได้น็อตตัวนี้มานะครับ แต่ว่าเปลี่ยนไม่เยอะนะครับไอตัวของ Aino เนี่ยก็คือ เปลี่ยนแค่ไอตาด้านขวาเป็นสีขาวนะครับ ด้านขวาเลย <laughs> ด้านซ้ายของตุ๊กตาเป็นสีขาว แล้วก็แปะรูปหัวใจไปตรงกลางนะครับ ส่วนอินเนอร์ไฟเนี่ยเหมือนจะแค่เสียบตลับอะไรบนหัวของเบียกิต้านะครับ และในวันนี้เองก็เป็นวันเกิดของ Aino นะครับ สุขสันต์วันเกิดด้วย และสำหรับคนที่อยากเล่น Dragon Strike จริงๆเล่นได้นะ แต่จะต้องเพิ่มความเร็วขึ้นไปอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า Aino ขาสั้นก็เลยทำยากนิดนึง